ตัดเหมือนข้างโน้นที่พี่เอิมบอก อือหือ เจ็บใช่ไหม นี่หนูเป็นมากี่วันเนี่ยอาทิตย์
ค่ะประมาณ10 วัน
ให้หนูกินยาเปล่า
กินอยู่
กินครบยัง
กินครบหมดแล้วค่ะ
โอเค
แต่มันยังไม่
อัน ไอ้นะ
หาย
อันนี้นี่คือผิวหนังอักเสบจากการที่หนูผ่านการเป็นหนองเนาะ พอหนูกินยาแล้ว เนื้อพวกนี้มันก็จะค่อยๆแห้งออกหนูก็ต้อง หมั่นแช่น้ำแล้วก็เลาะออกนะคะ พอแผลหายสนิทตรงนี้มันอาจจะเป็นแผลเนื้อดำแต่มันก็จะเป็นแผลเนื้อดำนิดหน่อย มันคือร่องรอยของการผิวหนังอักเสบไปละ หนังพวกนี้ถ้าเกิดพอแผลหายมันจะทำให้เราคัน หนูก็จะต้องแช่น้ำแล้วก็ตัดหนังออกนะคะ นี่ก็คือ น้ำจากการที่หนูอักเสบ บางคนอักเสบอย่างเงี้ยเป็นไข้นี่อันตรายเลยนะติดเชื้อได้เลยนะ นิดนึงนะหรอก เดี๋ยว เดี๋ยวนิดนึง ผิวหนังจะอักเสบเอาออก อ่ะ กดแล้วโล่งไหม
ค่ะ
โล่งไหม
ค่ะ อันนี้คือออกหมดนะ
โอเค ใช่ อ่ะ เราปิดคลิปเพียบหน่อย ปิดคลิป